กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ นะครับผมวันนี้ก็ได้มีการปล่อยข่าวลือออกมานะครับผมเกี่ยวกับในส่วนของเจ้าตัวกิจกรรมสกินหมัดนะครับผมเป็นหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับผมที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับหน้าปฏิทินกิจกรรมของตอนเข้าเกมเนี่ยเข้าเกมมาเนี่ยน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับผมว่ามันมีเจ้าตัวหมัดสายฟ้าอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะแล้วซึ่งผมก็คิดว่ากิจกรรมใหญ่แบบนี้เนี่ยของที่มันมาเนี่ยมันน่าจะมาในกิจกรรมที่รูปแบบคล้ายๆกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับผมว่าข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาในวันนี้เนี่ยกิจกรรมเจ้าตัวหมัดเนี่ยมันจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวชุดผู้ชายด้วยนะครับผมชุด KO Night ที่เป็นชุดผู้ชายที่เป็นสีดำนั่นแหละ นะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาอีกแล้วนะครับผมก็เป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยของใหม่เนี่ยเข้ากันมาแบบว่ารัวๆเลยนะครับผมสัปดาห์นี้คือเข้ามาหลายอย่างมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าจะรีบเอาเข้ามาอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับผมผมว่าเซิร์ฟไทยนั้นน่าจะเอาของเข้ามาก่อนเซิร์ฟอื่นเยอะแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคาตานะนะครับผมสกินเคียว นะครับผมหรือว่าจะเป็นชุดนี้นะครับผมเป็นชุด Summer Aloha นั่นเองนะครับผมก็มาเป็นในส่วนของตู้สุ่มนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็มีโทเค็นดาวนะครับผมดาวดราก้อนบอลสีเขียวเพื่อเอาไปแลกก็ได้นั่นเองนะครับผมนะเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะออกแนว colorful นะครับผมแล้วก็รอยสักค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่า Mark AP เนี่ยจะออกง่ายหรือว่าออกยากนะครับผมจัดไปไม่เป็นอันเสียเวลาจะไปไงจังหวะนี้ได้มาเป็นโอ้โหได้มาเป็นชุดผู้หญิงแล้วนะครับผมเพียงแค่หกร้อยเพชรเท่านั้นนะครับผมจัดไป เสียงมันดังไปหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม เอ่อไม่น่าดังไปนะครับผมนะโอเคเราได้ชุดผู้หญิงมาแล้วนะครับผมแล้วก็ชุดผู้ชายจะต้องใช้โทเค็นอ่าประมาณสี่สิบ นะครับผมโทเค็นโทเค็นตอนนี้เรามียี่สิบสองนะครับผมสุ่มอีกน่าจะได้แล้วนะฮะโอเคน่าจะได้แล้วหรือเปล่าโอเคเราก็ได้ได้แล้วนะครับผมในส่วนเจ้าตัวชุดผู้ชายนี่เลยเรนโบว์อาโรฮานะฮะจัดไปเพียงแค่นี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับผมนะก็ได้มา หนึ่งพัน กว่าประมาณเราสุ่มไปกี่รอบวะเราสุ่มไปประมาณสองรอบหรือสามรอบประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ถึง สามพัน เพชรนะครับผมก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผมในส่วนของสองชุดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันก่อนเลยดีกว่านะฮะก็เดี๋ยวลองใส่ของตัวผู้หญิงไปก่อนเลยแล้วกันนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงออกแนวแบบไปทะเลนะครับผมหน้าร้อนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวตัวผู้ชายเดี๋ยวลองใส่กับเจ้าตัวฮายาโตะแล้วกันนะครับผมนะโอเค ใส่เป็นเซตนี้ไปเลยนะครับผมนี่สีหน้าไม่เกี่ยวนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนี่ในส่วนของแพ็คใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราจะไปพูดถึงในส่วนของเจ้าตัวกิจกรรมกันเลยนะครับผมในส่วนกิจกรรมสกินหมัดนะครับผมเอ้ยเอางี้ก่อนดีกว่าหลายๆคนเนี่ยขอผมมาเยอะมากนะครับผมเกี่ยวกับแพ็คเวอร์มิเลียนว่ามันคือแพ็คอะไรแล้วก็มันเป็นชุดหมวกแก๊ปนะครับผมก็คือมันเป็นชุดหมวกแก๊ปที่ผมเคยบอกว่ามันอาจจะมาในโกโรยัลใน patch ก่อนนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มานั่นเองนะครับผมนะมันก็เป็นอ่าเป็นชุดอื่นนะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟไทยก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้วนะฮะก็คือชุดนี้นะครับผมมีเซิร์ฟแรกที่ได้นำเอาเข้ามาแล้วนะครับผมจะเป็นกิจกรรมยังไงก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นเซ็ตแรปเปอร์หมวกแก๊ปที่หลายคนเนี่ย request มาเยอะมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา warp ไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม โอเคครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมที่ได้มีการนำชุดแพ็คเวอร์มิเลียนนะครับผมเข้ามาแบบว่าก่อนเซิร์ฟอื่นเลยนั่นเองนะครับผมก็จะสามารถยืนยันได้เลยนะครับผมว่าชุดนี้เนี่ยจะไม่ถูกตัดออกจาก patch อย่างแน่นอนนะครับผมก็คือชุดนี้เนี่ยมันเคยมีข่าวนะครับผมว่าจะถูกลบออกจาก patch ซึ่งก็เป็นชุดที่หลายๆคนเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆก็คือชอบหมวกกับผ้าปิดปากมันมากๆนะครับผมก็เป็นชุดประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมก็มาในกิจกรรมแบบว่าร้านค้าโมโคนั่นเองของรางวัลใหญ่นะครับผมก็จะเป็นเซตแพ็คเวอร์มิเลียนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ของรางวัลรองก็จะมีเป็นพวกคาตานะนะครับผมท่า Booyah ผ้าปิดปากแล้วก็ชุดกุ๊กด้วยนั่นเองนะครับผมนะผมอยากได้ชุดกุ๊กมากๆผมบอกเลยนะฮะ <laughs> ถ้ามาในเซิร์ฟไทยก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแพ็คเวอร์มิเลียนกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่าร้านค้าทำไมโหลดนานจังเลยนะฮะโอเคก็เป็นในส่วนของแพ็คตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็น Red Vermilion นะครับผมที่เคย bug อ่า bug อะไรนะที่เคย bug เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่สามารถโหลดแพ็คเสริมได้นั่นเองนะครับผมลักษณะชุดเต็มๆก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงก็สามารถยืนยันได้นะครับผมว่ามันมีจริงๆแล้วก็เซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาช้าหรือเร็วเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมแต่ว่าเอาเข้ามาแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของหมวกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นไง หมวกโคตรเท่ผมบอกเลยโคตรสมจริงนะครับผมนะเขียนว่า M อะไรเนี่ย เอ็ม วัน ไอ เอ็น จี หรือเปล่านะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของหมวกนะฮะแล้วก็แมสปิดปากนะครับผมเน่เป็นไงเป็นลายคาดสีแดงนะครับผมเน่ เหมือนกับอะไรนะไอ้กางเกงที่มันเป็นลายคาดสีขาวนะครับผมนั่นแหละนะครับผมไม่ขอพูดชื่อแล้วกันนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้เลยในส่วนของผ้าผ้าปิดปากนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับผมจะคล้ายๆกับตัวเสื้อของออร์แกนิกนะครับผมก็คือเป็นเสื้อเอ่อเสื้อแบบว่าเสื้อเสื้อกันหนาวนะครับผมแต่ว่าลายมันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยแล้วก็มีกระเป๋าคาดเขียนคำว่า damage ด้วยนั่นเองนะครับผมเน่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมนะแล้วก็กางเกงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยโหท่านผู้ชม มันจะเท่ทุกชิ้นเลยไม่ได้นะนะฮะเท่ทุกชิ้นเลยนะครับผมดูกางเกงดิ ยังสวยนะครับผมรายละเอียดคือแบบสมจริงเป็นชุดแบบสมจริงตอบโจทย์คนไทยอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็รองเท้าก็เป็นตามนี้เลยนะฮะสังเกตดีๆนะครับผมมีปีกให้ด้วยนะครับผมรองเท้าตัวนี้อย่างกับอืมอย่างกับเกมเกมหนึ่งเลยนะไม่ไม่พูดแล้วกันนะฮะ <laughs> โอ้สวยจริงนะครับผมท่านผู้ชมพอใส่เต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะบอกได้เลยนะครับผมว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบ อืมสุดจริงนะครับผมนะคนต้องมีใส่กันเกลื่อนเซิร์ฟอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ผมถามว่าเซิร์ฟไทยจะมายังไงผมก็คิดว่าน่าจะมาในกิจกรรมเสียเพชรอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมชุดเท่ขนาดนี้นะครับผมคงไม่เอามาแจกฟรีอย่างแน่นอน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวเซิร์ฟแรกนะครับผมที่เอาแพ็คโวมิเลียนเข้ามานะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมที่ชุดเนี้ยเนี่ยไม่ถูกออกไม่ถูกลบออกจาก patch นะครับผมก็เซิร์ฟไทยก็นานนานหรือเร็วเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราวับกลับไปพูดถึงข่าวลือในส่วนของสกินหมัดแล้วก็ชุดผู้ชายกันในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมกลับไปเซิร์ฟไทยกันดีกว่าครับผมไปกันแล้วครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาเซิร์ฟไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข่าวลือกันในวันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดตัวผู้ชายนะครับผมแล้วก็จะเป็นเอ่อสกินหมัดนั่นเองนะครับผมเนาะก็ในส่วนของตัวชุดผู้ชายนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวปล่อยออกมานะครับผมว่าจะมาพร้อมกับสกินหมัดนะครับผมอาจจะมาในกิจกรรมที่เป็นรูปแบบนะครับผมแบบชุดคอบรานะครับผมก็คือกิจกรรมเหมือนกับชุดนี้นะครับผมที่มาในตู้สุ่มแล้วก็สะสมโทเค็นไปเรื่อยๆจนครบห้าอันแล้วก็จะสามารถรับได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคนมาอ่าแล้วก็ยังบอกมาอีกนะครับผมว่าสกินหมัดเนี่ยจะเป็นของรางวัลรองในกิจกรรมนั้นนั่นเองนะครับผมนะก็คือภายในรอยัลนั้นเนี่ยจะมีของรางวัลใหญ่อยู่สองอย่างก็คือเป็นชุดผู้ชายนะครับผมแล้วก็จะเป็นรางวัลรองเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวหมัดสายฟ้าสีม่วงนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็นะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอีกที่หนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาเลยก็บอกว่าชุดผู้ชายนะครับผมอาจจะมาในร้านค้าโมโคลักษณะกิจกรรมแบบว่าร้านค้าโมโคก็ได้นะครับผมโดยมีการปล่อยรูปนี้ออกมาเลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยไม่น่าใช่นะครับผมนะเพราะว่าร้านค้าโมโคเนี่ยมันเพิ่งเอาเข้ามาไปเองนะครับผมว่า กิจกรรมเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมสะสมโทเค็นซะมากกว่านะครับผมนะโทเค็นแบบเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวชูคอบราตัวนี้แล้วก็ตัวสงกรานต์ด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมแนวแนวเดียวกันนั่นเองนะครับผมเนาะก็คิดว่าอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับผมก็เป็นข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ถามผมว่าอาจมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ไหมนะครับผมผมก็ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับผมถ้าหากว่า จี เอ็ม ไม่ทำเป็นกิจกรรมแบบแยกเฉพาะออกมานั่นเองนะครับผมเนาะก็ใกล้แล้วแหละนะครับผมยืนยันแล้วว่ามันมาแน่นอนแล้วก็ในส่วนของหมัดน้ำแข็งนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาเยอะมากนะครับผมว่าพี่มันจะมาวันไหนหมัดน้ำแข็งนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เอาจริงๆไม่ทราบเลยนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาหมัดน้ำแข็งเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟอื่นก็เอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของข่าวลือที่ถูกปล่อยออกมาในวันนี้นะครับผมอาจจะเป็นกิจกรรมแบบนั้นก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมในส่วนเจ้าตัวหมัดสายฟ้านะครับผมแล้วก็ชุดตัวผู้ชายนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นกิจกรรมเสียเพชรนั่นแหละไม่ใช่ของฟรีอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็กล่องตัว Max เซเว่น ตัวนี้นะครับผมนะก็ใครที่ยังไม่สนใจค่าสถานะมันนะครับผมก็ยังไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าสกิน Max เซเว่น เนี่ยตอนนี้มีหลุดออกมาถึงหลายสกินปืนมากๆนะครับผม สามถึงสี่ สกินเลยนั่นเองนะครับสกินนี้ก็บวกระยะนะครับผมแล้วก็บวกความเร็วในการ reload แต่ว่าลบแม่นยำออกไปนะครับผมนะก็ถือว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมก็ขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วแล้วกันนะครับผมในส่วนสกินอ่า Max เซเว่น ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้ก็เอามาให้ดูว่าข่าวลือนะครับผมที่ถูกปล่อยออกมาแล้วก็แพ็ค Vermilion เนี่ยมันมาในรูปแบบไหนในส่วนเซิร์ฟอื่นนั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มาเอพีด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู